วันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 เวลา 8 นาฬิกา ณ ศาลาการประเรียน วัดสว่างแสงอรุณ บ้านหนองบัวน้อย ตำบลบัวใหญ่ อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น จัดพิธีทอดถวายกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช 2566 โดยมีพระมหาอุบล สิริวัณโณ เจ้าอาวาสวัดสว่างอรุณ ประธานฝ่ายสงฆ์ พระผู้รับผ้ากฐินและปัจจัย พระสังฆาธิการ พระสงฆ์ คณะเจ้าภาพร่วม ผู้แทนศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย อุบาสก อุบาสิกา พุทธศาสนิกชนจังหวัดขอนแก่นและต่างจังหวัด ตลอดจนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมทอดถวายกฐินสามัคคีและปัจจัย เพื่อสมทบทุนบำรุงพระพุทธศาสนา ในการนี้คณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม หลวงพ่อธรรมชโย 79 ปี ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดถวายกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด พุทธศักราช 2566 ซึ่งได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในจังหวัดขอนแก่นทั้งหมด 103 วัด
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของคณะสายทานจากชลบุรี และคณะสายบุญจากธรรมกายพร้อมด้วยศรัทธาญาติโยมทุกๆท่าน ซึ่งเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธา อุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษา ถ้วนไตรมาสในโอวาทนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้ เป็นของบริสุทธิ์หลุดดุจเลื่อนลอยมาโดยภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงย่อมอนุญาตแก่พระภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำซึ่งกฐินทานกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาต และมีพระอรรถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรมแปดประการ มีบุพกรเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรจะกระทำกฐินทานกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมใจกันย่อมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับผ้าอานิสงส์สังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระพิชัย ฐานวิโร เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อทำกฐินทานกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุสงฆ์รูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้ จงให้สัญญาสาระกาพึกขึ้นให้พร้อมกันเทอญ
กฐิน เป็นศัพท์ในพระวินัยปิฎกเถรวาท เป็นชื่อเรียกผ้าไตรจีวรที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ภิกษุผู้อยู่จำพรรษาครบ3 เดือนแล้ว สามารถรับมานุ่งห่มได้ โดยคำว่าการทอดกฐิน หรือการกรานกฐิน จัดเป็นสังฆกรรมประเภทหนึ่ง ตามพระวินัยบัญญัติเถรวาทที่มีกำหนดเวลา คือ พระสงฆ์สามารถกระทำสังฆกรรมนี้ได้ นับแต่วันแรม1ค่ำเดือน 11 ไปจนถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน 12 เท่านั้น โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญคือ สร้างความสามัคคีในหมู่คณะสงฆ์และอนุเคราะห์ภิกษุผู้ทรงคุณที่มีจีวรชำรุด ดังนั้น กฐินจึงจัดเป็นเรื่องเกี่ยวกับสังฆกรรมของพระสงฆ์โดยจำเพาะ